เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate เจ็ดเน่นะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมเอาละครับผมคุณดูครับก็วันนี้เนี่ยคือว่าผมเนี่ย กะจะไม่เล่นเกมเกมนี้ไปแล้วนะแต่ว่ามันมีความเหลี่ยมอยู่ในเกมมากๆเลยนะคือเกม Two Piece เว้ยอ่าตอนนี้เนี่ยน้องเขาทำการเปลี่ยนปกเป็นที่เรียบร้อยนะกลายเป็นแบบนี้เว้ยโคตรเท่นะครับผมซึ่งตัวผมต้องเล่นแล้วแหละนะโอเคปะ let's go นะครับผมคุณดูนี่เป็นไง วาดรูปแบบใหม่โคตรเท่ต่างจากเดิมมากๆเลยที่ที่แบบอ่าไอ้นะตัวอะไรนะตัวแบบว่าอ่าอ่าเขาเรียกก้างอ่ะเออก้างปลาอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เออใช่คือแบบเขาเปลี่ยนไปแล้วเว้ยมีเอฟเฟกต์ด้วย บอกเลยว่าเด็กคนนี้แม่งมันเหลี่ยมจนแบบเฟี้ยวจะจัดอะทำให้เกมดังเมื่อกี้เนี่ยผมทำการ add น้องเขาไปแล้วนะน่าจะรับแล้วมั้งนะครับผมไม่ยังยังยังไม่รับเดี๋ยวก็รอน้องเขาดูคลิปนี้นะซึ่งผมได้ไอเทมลับมาเว้ยคือน้องเขาเอาไอเทมลับให้ผมนะฮะซึ่งแอดมินผมเนี่ยเอารหัสผมไปเล่นแล้วก็ได้ทำการคุยกับแอดมินอีกอ่าเกมเนี่ยแหละนะครับผมก็ได้ของมานะเป็นของอา rare นะครับผม rare มากๆเลยซึ่งเด็กหัวเกรียนธรรมดาแบบเกรียนๆเหลี่ยมๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้นะครับผมต้องเหลี่ยมแบบพี่ถึงจะได้คนเดียวนะครับผมเออเอาง่ายเลยนะครับผมเอาง่ายคือว่าผมจะ act แล้วกันว่าคลิปนี้เขียนว่ามีแค่ผมคนเดียวที่ได้นะเออเอาง่ายคือกู act ไงโอเคนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องความเหลี่ยมของแอดมินด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์คนละไลค์กันก่อนละกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยไป let's go let's go ไปดีกว่านะฮะโอเคเข้าเกมเลยดีกว่า
I guess I'm just a selfish ghost.
โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วเว้ยคนดูครับบอกเลยว่าอย่างเท่นะครับผมเหมือนกับสตีฟเหมือนเดิม ตายเลยเหรอไอ้กันโอเคนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับน้องกันเหมือนเดิมแล้วก็ผมคิโนชิดีนั่นเองนะครับผมจะพูดอะไรซ้ำๆซากๆว่าคนดูโอเคซึ่งในวันนี้เนี่ยไอ้กันมึงพูดไปดีว่าว่าคือว่ามึงไปเจอแอดมินได้ไง พูดดิ
ผมไปเจอแอดมินโดยที่ว่าแบบอืมไปไปรู้จักกับเพื่อนแอดมินอะนะแล้วแล้วทีนี้ผมก็ไปเจอแบบแล้วทีนี้เขาก็ บอกแอดมินว่าโอเคเดี๋ยวนั้นเติมอันนี้
เอาละเอาละพอก่อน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 โอเคถ้ามึงเล่านี้กูว่าคลิปกูน่าจะแบบนานเกินไปละโอเคได้เข้าเอาง่ายไอไอไอเด็กคนดูเนี่ยเอ้ยที่ดิไอเด็กไอกันเนี่ยนะครับผมหรือไอกันนี่แหละนะครับไปเจอนะครับผมแอดมินนั่นแหละนะครับผมง่ายๆเลยแล้วเขาเนี่ยแล้วเขาเนี่ยก็เล่นรหัสผมอยู่นะครับผมเออไอกันเลยไปขอนะครับผมไม่ใช่ขอหรอกเขาให้มั้งหรือยังไงไม่รู้แต่ว่าตอนแรกพวกผมขอรูปีใช่ไหม รูปีผมก็นี่เลยครับตามนี้เลยครับนี่ไงเหลี่ยมไหมคนดู ลูปีกูมีเยอะจังวะไอ้กันฮะไอ้กัน ลูปีกูมีเยอะจังวะโคตรสุดเลยคนดู
เออ เขาตอนตอนแรกตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะให้สักล้านเขาจะให้สักล้านรูวีแต่ว่าอยู่ดีๆน้องเขาก็มาแล้วก็ล้าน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 ประมาณนั้นเลย
โคตรสุดเลยคนดูนะฮะบอกเลยว่าผมอาจจะไม่แจกนะครับผมไม่รู้ดิถ้าคนดูกดไลค์เยอะก็น่าจะแจกนะครับผมแต่ก็น่าแจกแค่นิดเดียวนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์ของเกมเกมนี้มากๆเลยนะฮะโอเคจริงๆนะผมการจะไม่อัดแล้วแต่ก็แอดมินทำให้ขนาดนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับจริงๆผมจะไม่อัดแล้วนะแต่ว่าน้องเขาก็เอาของมาให้ผมเลยแบบนี้เออก็เลยอัดให้น้องเขาแล้วกันนะฮะโอเคนะครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยอาจจะอัปเดตอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับผมสำหรับเกมเกมนี้เนี่ยนะฮะซึ่งผมได้ไอเทมลับก็คือไอเทมนี้เลยนะครับที่มีชื่อว่าชื่อว่าอะไรกันไม่ไม่รู้นะครับผมคนดูลองไปแปลเอาเองนะ
ไม่รู้
ก็คือมันเป็นเคียวนะไอ้กันกูอยู่นี่กูอยู่เกาะน้ำแข็งมาหากูก่อนโอเคนะครับเป็นเป็นนี่นะครับผมนะคนดูเนี่ย ก็บอกเลยว่ามันเป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะโกงมากๆนะครับผมซึ่งมีแค่ไม่กี่คนที่ได้นะซึ่งมีผมอยู่ในนั้นด้วย นะครับผมเขาบอกมีกี่คนที่ได้กัน
ตอนนี้ตอนนี้พี่อ้นเป็นชิ้นที่สี่ชิ้นที่สี่ของเกม
ใช่ ใช่นะครับผมผมเป็นชิ้นที่สี่ของเกมนะเออได้มาแล้วนะครับผมคือนี่เลยนะฮะแล้วเขาให้อาผลไฟอาเวกผมมาด้วยนะวันนี้ผมจะมารีวิวทั้งสองอันเลยนะครับผมผลไฟอาเวกแล้วก็อันนี้นะโอเคซึ่งบอกเลยว่าแอดมินแม่งโคตรใจดีนะครับอ่ะ อ่าผลไฟอาเวกนี้กดกี่ skill วะไอ้กัน
มี
กัน
Z X C V B
โอเคแล้วก็อันนี้ล่ะแล้วก็ไอไอเคียวล่ะ
เคียวนี่มีหนึ่ง skill แต่ว่าแต่ว่ามันมันไม่ค่อยแรงเท่าโยรุ วี สอง
อ๋อโอเคนะครับแต่ก็บอกก่อนนะคนดูถ้าเกิดว่ากดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะฮะอาจจะนะเว้ยอาจจะ
มัน แต่ว่ามันแรงนะ
แอดมินอาจจะแบบว่า เอา วี สอง ให้ผมนะฮะไอ้กันพี่ขอถามหน่อยดิไอ้ตัวเนี้ยเองมาจากไหนมาเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ทำไมเองแบบ
พี่เอ่อมันเป็นความสามารถของผลอเวผลไฟอเวเคนพี่ลองกดตัว
กดตัว
B
ตัว B อ่ะเฮ้ย ว้าวเฮ้ออย่างนี้ดีครับเท่โคตรเฟี้ยวโอเคนะครับผมนี่เลยนะฮะเดี๋ยวเรามารีวิวเคียวก่อนละกันเนาะโอเคเคียวนะครับ stat ผมตอนนี้ตันหมดแล้วนะครับโอเคลองฟันดูชึบชึบ ไม่ตายวะไอ้กัน ไอ้กัน โอ้นี่ไง นี่นะฮะ damage ก็สองร้อยนะครับต่างจากนี่ไหมโยลู โยลูก็สองร้อยนี่หว่าไอ้กัน ไอ้กัน
โอ้โหแรงถือว่าแรงเท่ากันแต่ว่าความแรงนี่มันคนละระดับ
ใช่ใช่นะแต่ความแรงมันคนละระดับนะฮะต้องเอามาจากมือของแอดมินนะคนดูนะเอออย่างเฟี้ยวเลยว่ะอย่างชอบอ่ะคนดูโอเคเดี๋ยวผมทำการเผย skill เลยวึบ skill กดตัวอะไรวะ Z อ่ะเออกดตัว Z ไปเอออย่างงี้ แต่กดบอกเลยนะกด Z ได้รัวๆนะฮะอันนี้เห็นปะ รัวๆนะ นี่ นะฮะเออเฟี้ยวจัดจ้าด บางอย่างอาจจะบั๊กนะครับคุณดูครับนี่โอ้โห ขอบคุณน้องแอดมินมากๆเลยนะครับที่เอามาให้พี่เนาะโอเคนี่เลยครับอันนี้ก็คือเป็นเคลียวนะครับผมเนี่ย น่าจะมีช่องกูรีวิวก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเออพูดไปก่อนแล้วกันนะฮะ
น่าน่าจะเป็นพี่อ้นช่องแรกอะที่ที่มีเขียวเพราะว่าเพราะว่าชิ้นที่สี่ของเกมน่าน่าจะเป็นพวกแอดมินที่เขาได้
โอ้ย อ๋อโอเคนะครับผมไม่รู้ว่าใครได้ก่อนนะยูทูบเบอร์คนไหนนะโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็รีวิวเคียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะฮะจะประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นไงต่อไปนะครับผมก็คือผลไฟ Awaken นั่นเองนะฮะ บอกเลยว่า Epic นะครับผมแบบสุดๆไปเลยนะครับ นี่เลย ไปเดี๋ยวเราทำการกดตัว Z ก่อน เออตัว Z มันบินนี่ป่ะโอเคนะครับบินนะฮะ skill บินก็ ประมาณนี้นะจ๊ะ ไอการตามพี่มาดิ มารีวิวก่อนนี่ก็ <laughs> ดูรีไซน์ก่อนดีกว่าโอเคถามว่าบินเร็วไหมก็ถือว่า เร็วพอสมควรนะครับเฮ้ยไอกันเฮ้ยไม่ใช่ผลเลยอ่ะ กัน
ผมใช้โมจิ
โอ้โหอย่างชอบเลยว่ะเอ้ยกิ้งเป็นลูกกิ้งเลยอ่ะ
ผมใช้สองผล
โอ้แป๊บหนึ่งนะบันบักว่าโอเค let's go มาเดี๋ยวทำการตัดไปก่อนละกันนะจ๊ะ โอเคนะครับผมมาลงมาแล้วนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าแอดมินแม่งเหลี่ยมมากๆนะไอการบอกโอเคกันได้แค่ภาพไว้อยู่ใช่ไหม ใช่ปะ
ใช่
แค่ภาพเลยไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมทำการขึ้นจอให้ละกันนะครับนี่นะฮะคนดู
ก็
นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะทำการกด skill X เลยดีกว่า เฮ้ย เป่ง เฮ้ยต้องหันด้วยนะ ต้องหันให้ตรง โอเค เนี่ย ผมบอกก่อนนะแอดมินถ้าเกิดแอดมินเข้ามาดูเนี่ยผมบอกก่อนนะผมจะไม่ไม่สอนอะไรนะสอนแบบฟาร์มอะไรเงี้ยคือถ้าคุณอยากให้ผมทำคลิปก็คือทำอ่าแบบอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าไอเทมเกรียนๆมาแล้วกันนะเออคือแบบผมจะรีวิวนะสำหรับไอเทมเกรียนๆเท่านั้นนะแต่ว่าผมไม่สอนเอาสอนหาอะไรอย่างงี้เนาะเพราะมันรู้สึกว่ามีหลายช่องทำแล้วแล้วแบบมันก็นั่นแหละนะแอดมินผมก็ไม่อยากจะพูดนะเกมมันเหลี่ยมจริงๆอ่ะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเนี่ยรีวิวบ่อยๆก็เนี่ยแหละเอาของอะไรมาให้ผมนะครับผมที่แปลกๆอะไรเงี้ยนะหรือว่าทำขึ้นมานะฮะโอเคนะครับผม skill X ประมาณนี้ skill C ครับผม skill C นี่คือแบบเหมือนกับยิงรัวขึ้น โอ้ยขี้มูกนะฮะคนดูครับเออถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงก็ขอโทษด้วยนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับผม skill C นะครับช่วงนี้ฝนตกหนักด้วยผมตากฝนมาด้วยนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับ skill R V นะฮะ V เป็นอะไรอ๋อ เป็นบอลยักษ์แบบไฟนะครับผมนี่โอ้อย่างเฟี้ยวเลย โอเค นี่นะครับผมก็ถามว่า Awake เนี่ยหาได้จากไหนนะครับผมต้องเอามาจากไหนกัน ฮะ
ต้องเอามาจากแอดแอดมินหรือคนที่หรือคนที่แบบสามารถใช้คำสั่งของแอดมินได้เพราะว่าผล awaken ผลไฟนี่มันไม่สามารถหาได้
ใช่นะครับผมมันไม่สามารถหาได้นะจ๊ะโอเคอาจจะพูดไม่ค่อยชัดก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะผมก็ใช้ได้สองผลนะครับผมก็คือโอเปะ แล้วก็นั่นนะครับผมแล้วก็ผลไฟอาเวกนะครับผมใช้ได้สองผล นะโอเคโคตรเท่กูนึกว่ากูเป็นหนวดดำนะครับผมอ่า แต่บอกเลยว่าผมเนี่ยได้เคียวนี่มาก็คุ้มแล้วนะครับเพราะว่าเป็นของ rare item มากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เนาะสำหรับเกม Two Piece เกมเหลี่ยมๆนะถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ and กดแชร์ and กด subscribe and กดไลค์ and กดแชร์ and กด subscribe ผมด้วยแล้วกันขอประมาณอ่ะ หนึ่งพันไลค์ก็ได้นะจ๊ะเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีไอเทมแปลกๆผมก็จะมารีวิวเลยนะครับโอเคผมไม่น่าจะสอนนะเออถ้าสอนก็พูดในคลิปแล้วกันนะครับผมการสอนฟาร์มก็คือว่ามีแค่ผลสายฟ้านะครับผมแล้วก็ไปเกาะลอยฟ้าเลยนะครับผมเกิดมาครั้งแรกเนี่ยเองแค่มีอาผลสายฟ้า
มัน มมันมีอยู่สามเทคนิคคือผลสายฟ้ากุละหรือจะเอาดาบ
ใช่
โกโลซอสก็ได้
ใช่นะครับผมแล้วก็ไปฟาร์มนะครับผมกับแบบบอสอะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะคือแบบรับได้เลยนะครับผมเวลก็ตันนะครับผมภายในประมาณเอาพูดตรงๆนะคนดูภายในห้าหรือสี่ชั่วโมงน่าจะตันแล้วนะครับผมเพราะไอ้การมันฟาร์มให้ผมประมาณนี้แหละก็ตันแล้วนะฮะโอเคผมไปแล้วคนดู bye bye จุ๊บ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 เป็นไงโคตรหล่อเท่เฮ้ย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 ใจเย็นดิเป็นดิเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวนี่ไงเอาไม่ตายเออตายแล้วโอเค
I won't let time let it go.